วิธีการนะคะที่จะทำยังไงให้จิตเรามีกำลัง คือจริงๆแล้วเนี่ย เราสาย spiritual เราเห็นความสายจิตวิญญาณอย่างนี้แล้วกันภาษาไทยนะก็คือเราเห็นความสำคัญของจิตเราอยู่แล้วเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อจิตเราแข็งแรงอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีความอ่อนแอในทางร่างกายนะคะหรือว่าอื่นๆเนี่ยมันเกิดจากจิตที่อ่อนแอนั่นแหละดังนั้นวันนี้เราจะมาทำยังไงให้จิตเราเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นนะใครที่ยิ่งมีความแบบเป็นห่วงอนาคตเยอะๆกังวลอะไรเยอะๆมันคือการเร่งสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในปัจจุบันเร็วที่สุดดังนั้นสิ่งนี้น่ากลัวที่สุดเลยนั้นเวลาที่จะไปหาหมอหมอยังไม่ทันพูดอะไรเลยกังวลก่อนแล้ว กังวลก่อนแล้ว <laughs> มันคือเกิดมันรู้เลยพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นนั้นครูเลยต้องรีบบอกพี่สาวนะว่าพรุ่งนี้ไปหาหมอ ไม่ว่าหมอจะพูดอะไรในทิศทางไหนก็ตามไม่ต้องไปแคร์อะไรทั้งสิ้นเพราะสุดท้ายจิตเรารักษาหมดเกิดอาการเจ็บป่วยอะไรต่างๆมันเกิดจากสภาวะของเราในจิตของเราเนี่ยที่มันไหวติงต่อข้างนอกเกินนะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย คำนี้มันไม่ผิดหรอกจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวมีหลายๆคนที่ป่วยแล้วก็ใช้จิตในการรักษาก็เยอะนะคะแล้วคนที่ไม่ป่วยก็เพราะจิตเขาแข็งแรงนะแล้ว ก็สามารถแยกได้นะดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ตรงนี้ให้มันลึกเข้าไปข้างใน <laughs> เข้าไปข้างในว่าจิตมันจะ control ยังไงต้องรู้วิธีการ control จิตจะทำยังไงก่อนที่จะใดๆเนี่ยคือทำยังไงที่จิตเราจะมีกำลังมีพลังขึ้นมาอยากรู้ยังเนี่ย <laughs> แล้วจะทำยังไงให้จิตมันมีกำลังนะอันที่หนึ่งคือหยุดบริโภคอะไรก็ตามที่ทำกัดกินจิตวิญญาณของคุณนะกัดกินจิตวิญญาณของคุณอะไรก็ตามนะคือคนถามเยอะมากเลยว่า ครูบอกให้เลยนะถ้าเมื่อไหร่สภาวะจิตแข็งแรงยังไงก็รอดต้องรู้ตัวเองนะวันนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แต่ละวันของคุณเนี่ยคือจิตเบากิจกรรมที่คุณทำเรื่องที่คุณเสพ คนที่คุณคุยด้วยสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่มันทำให้จิตของคุณนะมันเบาขึ้นหรือมันหนัก ต้องดูตรงนี้เพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องควบคุมด้วยคือตัวเองเลยว่าในวันนี้บอกว่าอยากให้จิตมีกำลังแต่การกระทำหรืออะไรใดๆคุณไม่ control ตรงนี้เลยอะคือแบบอยากให้จิตมีกำลังแต่ก็ไปคุยเรื่อง มีกำลังพูดนี้คืออะไรคนพูดเรื่องไม่ดีแอบฟังสักนิดหนึ่ง เข้าตัวไหมเข้า <laughs> จิตมันเวลาฟังเรื่องไม่ดีของคนอื่นคุณรู้สึก สบายดีหรือคุณรู้สึกหนักหรือรู้สึกเบานะหรือคุณกำลังโฟกัสไปที่ความกังวลความเครียดความ อะไร บางทีนะบางคนไม่ได้เครียดปัญหาตัวเองด้วยนะไปเครียดของชาวบ้านไปฟังข่าวไป ของลูกบ้างของสามีบ้างของนั้นบ้างรับมาทั้งหมดอะไรพวกนี้คือการไอ้นิสัยแบบเนี้ย ไอ้การที่แบบว่าไปรับอะไรพวกนี้มาคือการกัดกร่อน จิตวิญญาณของคุณ ขั้นที่หนึ่งถ้ารู้ว่าตัวเองแยกไม่ได้ ยังไงก็เอา ไอ้มีดที่คนอื่นแทงมากูแทงตัวเองซ้ำเนี่ย ให้หลีกเลี่ยงพวกนี้ให้หมดเลย หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงคืออะไรที่เขาพูดแล้วมีแนวโน้มที่จะพูดแล้วได้กลิ่นตุตุแล้วกำลังว่าคนอื่นแล้วกำลังอยู่ในพลังงานที่ไม่ดีแล้วกำลังบ่นแล้วกำลังเป็นเหยื่อแล้วกำลังว่าเศรษฐกิจว่าบ้านเมืองว่ารัฐบาลว่าอะไรก็ตาม ได้ยินว่าพอได้ยินน่ะมันหนักละ ทำไงกูถอนตัวเลยค่ะ เพราะว่าอะไรเราไม่สามารถที่จะ protect ตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเข้ามาปุ๊บมันเข้าถึงจิตเลย ถ้าคุณรู้ตัวว่ายังไม่ถึงขั้นเซียนทำไงหลีกเลี่ยงให้หมดเลย หลีกเลี่ยงการตอบโยโตแย้งอะไรทั้งหมด คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าบางคนนะบอกว่าเวลาใครเถียงมาเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้น เราอยากจะเถียงว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเอง ไม่จำเป็นนะคนที่ตัดสินเราไปแล้วตัดสินไปแล้วช่างมัน เราไม่ตัดสินตัวเองก็พอดังนั้นโอเคโอเค ตามนั้น แล้วก็ออกจากพลังงานนั้นให้เร็วที่สุด ข้อที่2ในการที่จะทำให้เราเองเนี่ยจิตของเรามีกำลังมากขึ้น คือให้คุณน่ะ หมั่นที่จะเห็นตัวเองเนี่ยในทางที่ดีอยู่เสมอ visualize นั่นแหละ หรือเห็น end game ของตัวเอง หมายความว่า ข้อที่2คือเห็นอะไร ไม่ว่าตอนนี้จะ face จะเจอกับอะไร เห็นตอนจบมันสวยเสมอ เสมอเลย เหตุการณ์เล็กเหตุการณ์ใหญ่ หัดที่จะมองเห็นตัวเอง จบสวย หัดที่จะมองเห็นจบสวย ไม่ว่าจะเหตุการณ์เล็กหรือเหตุการณ์ใหญ่ ก็เห็นไปก่อน ในปัจจุบันมันยังไม่จบไม่เป็นไร ก็เห็นว่ามันจบ พอที่เวลาเราดูหนังเนี่ย ดูหนัง ถ้าเราใครเคยรู้สึกว่าเวลาดูหนังแล้ว ลุ้นอะหนังเรื่องนี้จะจบดีจบไม่ดีวะ <laughs> มันจะแบบลุ้นระหว่างทาง มันจะกลัวๆนิดๆ ครูเพิ่งดูหนังมาหลายวันก่อน แล้วก็ไม่ได้อ่านรีวิวไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ดู คิดในใจ มันจะจบสวยปะวะ แล้วมันรู้สึกในระหว่างที่เราทำแล้วในระหว่างที่เราดูอะเกิดอะไรขึ้น มันตุ้มตุ้มต่อมต่อมมันลุ้นมันแบบ oh my god แบบ มันจะรอดไหมพระเอกนางเอกมันจะรอดไหมอะไรเงี้ยมันจะแบบว่าลุ้นมาก แต่หลาย ๆ ครั้งกูก็เลือกที่จะแบบดูสิ จบสวยหรือเปล่ากูจะชอบดูหนัง happy ending จบสวย พอจบสวยเสร็จในระหว่างทางพระเอกนางเอกจะเจออะไรก็ตามจะทะเลาะซะอะไรนะ ในบ้านแม่ผัวลูกสะใภ้อะไรต่างๆ ใด ๆ จะรู้เลยว่า จบสวย อ่ะจบสวยสบายใจขั้นหนึ่งไม่เป็นไรเจอไปก่อน เจอไปก่อน ชีวิตเราเป็นแบบนั้น เจอไปก่อน จบสวยแน่นอน เหตุการณ์เล็กเหตุการณ์ใหญ่จบสวยแน่นอนนั่นมันเป็นวิธีการที่ทำให้จิตเราแบบมันมั่นคงอยู่ตรงนี้ว่าไม่ต้องกลัวเลย มันเป็นการบอกตัวเองว่าไม่ต้องกลัวเลย ก็ experience ไปก็เจอไป จบสวยแน่นอน แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าชีวิตเราไม่แน่นอนใช่ไหมว่าแม่งจะเป็นยังไงวะมันจะออกหัวออกก้อยมันมนุษย์สมองเรามันจะแบบ มันจะกลัวมันจะอยู่ในความ unsecure unsecure คืออะไร ไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่เชื่อใจกับใครทั้งสิ้นอ่ะมันเหมือนยืนอยู่ที่เรือเหรอ แล้วก็โคลงเคลงไปหมดเลยอ่ะมันรู้สึกว่าชีวิตมันจะไปยังไงดี แต่ถ้าเรารู้ว่าจบสวยอ่ะคุณจะอยู่อย่างมั่นคงนี่จิตแข็งแรง ข้อที่3คืออะไร คือถ้าสมมติว่าเราเองเนี่ย อีกอันหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญคือถ้าสมมติว่า จิตเอางี้จิตมันต้องเกาะที่กายใช่ปะจิตข้างในต้องเกาะที่กายจิตมันสัมพันธ์กันเมื่อกี้เขาบอกว่าอาจจะบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่ในความเป็นจริงมันเขาเรียกว่าเป็น ถ้าใครเรียนเคมีมันเป็น เครื่องหมายย้อนกลับอะมันมีผลซึ่งกันและกันจิตแข็งแรงร่างกายแข็งแรงร่างกายแข็งแรงจิตก็แข็งแรงคิดออกไหมมันคือมันมีผลย้อนสอนอะซึ่งกันและกันหมายความว่าอะไรหมายความว่าวันนี้ทำร่างกายแข็งแรง <laughs> ด้วยโดยการอย่างนี้นะเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้เลยคือ รักษาฐานกายให้ดี เมื่อไหร่กายคุณไม่แข็งแรงจิตไปด้วยเช่นกันเพราะว่าเรายังแยกไม่ได้ใช่ป่ะเวลาที่อะไรเกิดขึ้นร่างกายเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจิตมันเขวเหมือนกันดังนั้นวิธีการของครูเลยก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า over control แล้วเยอะเกินไปแล้ว แบบว่า โอ้ เข้ามาเต็มไปหมด สวิตช์ครู shutdown โชคดีมากครู shutdown เป็นสมองปุ๊บครูเข้านอนเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครทำได้คือถ้าสมมติว่าอะไรก็ตามคิดอะไรไม่ออกให้พัก บางพัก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 แต่ถ้าพักไม่ได้บางคนแบบถึงขั้นแบบพัก เขาเรียกอะไร ดีกว่านั้นคือนอนไปเลย มีนะวิธีการแก้ปัญหาทาง spiritual ด้วยการนอนมีนะคะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เครียดแล้วอะไร นอนไม่ได้ใช่ปะของครูโชคดีของครูเป็นคนนอนได้ครูเป็นคนแบบเป็นคนที่แบบว่านอน10ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คืออะไรก็ขึ้นคือปิดสวิตช์ครูนอนเลยแต่ว่าสำหรับใครที่นอนไม่ได้แล้วยังเดินนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยนะคะคือคุณจะต้องรักษาฐานกายอย่างดีที่สุด การนอนเป็นการ healing ที่ดีมากการพักเป็นการ healing การหลับตานั่งสมาธิคือการ healing ให้ร่างกายเขาอะรักษาตัวเองดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าอันที่3การที่เราจะรักษาฐานจิตอีกอันหนึ่งฐานกายต้องพร้อมด้วยคือดูแล กายดูแลอาหารนะอาหารก็คือแน่นอนกินอาหารที่มาจากธรรมชาติโดยที่คือครูไม่ได้บอกว่าต้องกินแบบว่า vegetarian เท่านั้นหรืออะไรคือกินอะไรก็ได้แต่มาจากธรรมชาติแล้วไม่ค่อยแปรรูปเยอะเพราะถ้าแปรรูปเยอะนะมันก็คือมันไม่ค่อยได้อะไรแล้วมันได้กากๆหมดแล้วใช่ปะแล้วมันก็มีเคมีเยอะอันเนี้ยกลับไปใช้ธรรมชาติช่วยเยอะๆนะคะแล้วก็นอนให้ได้ นอนให้ได้ถ้านอนไม่ได้หลับตานั่งสมาธิเนี่ยก็ช่วยให้ร่างกาย healing เวลาเราหลับตาเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์มันจะแบบว่าวิ่ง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 ไปแก้ไปซ่อมได้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วไม่รู้จะออกยังไงพัก หาทางออกยังไม่ได้ให้พัก ไม่ได้ดันทุรังนะดันทุรังยังไงก็ไม่ออกคุณลองมาแล้วสำหรับคอร์สที่แบบคนถามมาเยอะแล้วก็เผอิญมันเป็นคาบเกี่ยวกับคอร์สนี้พอดีบางคนก็เลยงงสมาธิของครูที่สอนแยกทั้งหมดแยกพลังงานแยกเอาพูดง่ายๆถ้าทางพุทธคือแยกรูปแยกนามหมดเลยแยกที่เจอตัวตนข้างในจริงๆนะอันนี้แยกมานั่งสอนสมาธิแล้วครูพูดสัจธรรมด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยจะให้เจอตัวตนข้างในแล้วครูจะฝึกคุณเองนะฝึกคุณเองครูสอนสดวันที่1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์ตอนนี้เนี่ยเรียนสดมาประมาณหนึ่งละจะปิดละนะเรียนสดนะคะเรียนสดวันที่1กุมภาพันธ์เดี๋ยวแจ้งในกลุ่มว่าที่ไหนสถานที่ครูขอเลือกสถานที่ที่มันแบบว่าพลังงานดีจริงๆนะเพราะว่าครูเล่นเรื่องพลังงานจะต้องเช็คเรื่องพวกนี้ด้วยนะพลังงานดีนะแล้วก็เป็น จำนวนคนด้วยนะก็จะได้เลือกว่ามันเหมาะสมที่สุดวันที่1กุมภาเดี๋ยวสถานที่และเวลาเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงแต่คิดว่าไม่เร็วกว่า 10 โมงเช้าแน่นอนเพราะครูไม่ตื่นเช้า <laughs> นะคะ สดตอนนี้เหลือไม่กี่ที่นั่งและจะปิดแหละนะคะราคาพิเศษ 9,900 บาทถ้าจากไลฟ์นี้นะถ้าจากไลฟ์นี้จาก 9,900 เหลือ 6,999 บาทโอเคป่ะ 6999 นะคะส่วน ถ้าสดครูให้ออนไลน์กลับไปทบทวนซ้ำด้วยนะคะส่วนใครที่มาไม่ได้เรียนออนไลน์เนี่ย5555แล้วกัน <laughs> ไปเรื่องความสุขนะนี่คือนั่งสมาธิบวกกับสัจธรรมอันนี้เป็นคอร์สที่ ใครที่อยาก deep นิดนึง อยาก deep ขึ้นแต่ไม่ได้ยาก แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไปถึงตรงนั้นจังเลยอยากไปถึงตรงนั้นที่แบบว่าคือครูไปถึงตรงนี้แล้วครูรู้สึกว่าการที่เราแยกได้แยกว่าสมองเราคิดอะไรเรารู้สึกอะไรโดยที่มันไม่กระทบตัวจริงตัวใจของเราเนี่ย มัน the best มันคือที่สุดละมันคือความที่แบบอ๋อต่อไปเนี้ยมันไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว
ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดเร็วๆ <laughs> บ๊ายบาย